อ
แต่สามารถเพิ่มรายละเอียดได้อีกนะคะ
อืม ถ้าเรื่องมันได้เรื่อยๆอ่ะบทมันจะมาเองลูกมันจะ support กันพอดี
ระหว่างพูดพูด inner อยู่ปะ นะต้องพูด inner นะคะพูด inner อยู่เรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ โอเค หนึ่งสองไป
อยู่หรือเปล่า อยู่หรือเปล่า
ครับ
ยังไงล่ะ ยังไง
ไม่รู้สิ
ที่ไหน
จำไม่ได้
ที่ไหน
จำไม่ได้
ทำไม ทำไม
ขอโทษ
ช่างเถอะ
ขอบคุณครับ
โอเค คือ
ไม่จำบทไม่ได้
คือรู้แค่มันเหมือนจะเป็นเรื่องเดียวกันกับอันนี้เปล่าอ่ะคนละเรื่องเหรอ
ไม่ไม่ความสัมพันธ์ก็คนละแบบ เออ เออ ถามหาใครอ่ะ
คือถามว่าเขาอะได้ไปอยู่หนูจินตนาการเอาเองกับเขาว่าเป็นกลุ่มกลุ่มเพื่อนเขาไปกับกลุ่มเพื่อนที่มีผู้หญิงอยู่ด้วยอะค่ะ แล้วก็หนูก็ถามเขาว่าเขาอยู่กับพวกนั้นหรือเปล่าเมื่อวานอะไรเงี้ย
อืม อื
อ่า
ม
ค่ะแล้วเขาก็ ยอมรับหนูก็เลยถามว่าที่ไหนไปที่ไหนกัน
ยังไงล่ะไม่รู้สิแสดงว่าเขาไม่รู้สิของเราอ่ะมัน
อืม
เราไม่รู้จริงๆป่ะ
คือแบบ
เขาถามว่า
ผมไม่กล้าตอบครับ
ใช่ป่ะยังไงล่ะไม่รู้สิคือเรารู้แต่เราไม่อยากเล่าให้เขาฟังถูกป่ะมันต้องเป็น
อืม อืม
ผมไม่กล้าตอบ
แบบไม่รู้สิคือแบบ
ใช่ค่ะ
เออ แต่ครูว่าตีความเบาไปมันต้องประกันว่าเคนน่ะต้องมีคนอื่นไปเลย
ใช่
แล้วภาพมันจะพอดีแต่ถ้าเราไปตีความแค่อยู่กับกลุ่มเพื่อนอ่ะไม่ใช่
แต่ผมเข้าถึงนะ
ต้องตีความว่าเคนมีคนอื่น
เหมือนแต่หนี
มันจะ
ใช่ค่ะหนูหนูตีความว่าเขาว่าไปอยู่กับผู้หญิงที่ในกลุ่มเพื่อนนั้นค่ะ
เที่ยวมาจริงอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่ามันเล่น
อืม
ไม่ต้องกลุ่มเพื่อนหรอกคือเหตุการณ์ก่อนก็คือเราจับได้ว่าเขามีคนอื่น
ไปกับผู้หญิง อ๋อ
อืม
แล้วคือยังคบกันอยู่หรือเปล่า
อ๋อ
ก็ดีถ้าทำอย่างนั้นมันก็อาจจะดี
เออ เออแล้วก็ช่างส่วนของเราคือแบบต้องหักมุมคือแบบ เขามีคนอื่นเขายอมรับว่าเขามีครับยังไงไม่รู้สิที่ไหนจำไม่ได้คือทุกอย่างมันเป็นคำแก้ตัว
อืม อืม
แล้วแบบทำไมทำไมทำกับเราแบบนี้เราผิดตรงไหนอ่ะ
อืม
แล้วหักมุมโดยการแบบเขาขอโทษแต่เราแบบช่างเถอะแต่เราเดินออกไปจากห้องแล้วก็แบบอาจจะเขวี้ยงแหวนใส่แล้วแบบว่า
เออขอบคุณ
งั้นฉันก็พร้อมจะมีคนใหม่เหมือนกันก็ได้
ก็ได้
เดี๋ยวลองเล่นอีกรอบนึงนะเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาเบรกกันมาพักก่อนพักก่อน
ไม่ไม่มาเบรกลองซ้อมดู
เดี๋ยวให้ซ้อมให้คิดอีกทีหนึ่งให้มันเล่นให้แรง
แล้วปรากฏเป็นเรื่องนี้นะ
เอาเหรอ อ่าลองดูลองดู
ลาดูค่ะดู
ขอดูสองเวอร์ชันสองเวอร์ชัน เวอร์ชันข้าวฟ่างเคนและเวอร์ชันนายกระต่าย แค่
ใช่ไหม
หนึ่งเรื่องยังไม่ผ่าน
จากใครนะ
อ่ายังไม่ผ่าน
คิดได้ยัง
อ่าไป
แล้วนี่คิดได้ยัง
มัน comedy
คิดได้ตลอด
อันนี้แก้รอบสาม อันนี้แฮตทริกสามรอบ
ถ้าผิดสุดท้ายคือครูจะให้เรื่องแหละ
อ่าพร้อมนะ ห้าสี่สามสองไป
อยู่หรือเปล่า อยู่เปล่า อยู่หรือเปล่า อยู่หรือเปล่าอยู่หรือเปล่า โอ๊ย ยังไงล่ะ
ไม่รู้ดิ
เฮ้ย
อืม
เฮ้ย ที่ไหน
จำไม่ได้
ที่ไหนนะ
อืม จำไม่ได้อ่ะ
ทำไมจำไม่ได้แล้ว
ตามบท
โอ้ย จำไม่ได้
ทำไมล่ะ
อืม ขอโทษนะ
ไม่เป็นไรช่างเถอะ
ขอบคุณ ลืม
อ่า ไม่สิ่งที่เคนพูดออกมาไม่ใช่บท
อืม
แต่เป็น inner เคนรู้ตัวป่ะว่าสิ่งที่เคนพูดเช่นคำว่าทำไมจำไม่ได้อ่ะเนี่ยคือสิ่งที่เคนพูดอยู่ข้างใน
อืม
แต่เคนปล่อยมันออกมาด้วยเนี่ยเห็นไหมแสดงว่าเนี่ยคือเคนมี inner monologue แต่หน้าที่นักแสดงที่ดีคือเราต้องเคารพบท
อืม
คือบทมีแค่ไหนพูดได้แค่นั้นแต่ inner พูดไว้ข้างใน เข้าใจไหมแล้วเดี๋ยวคนดูจะ get เองมันจะออกมาจาก action หน้าท่าทางเธอ
อืม
เออเรื่องราวมัน conflict หรือความขัดแย้งมันน้อย
อืม
มันก็เลย ยังไม่เห็นการดำเนินเรื่องต้นกลางจบเห็นแค่ว่าเป็นแฟนกันกุ๊กกิ๊กในบ้านเปิดอัลบั้มรูปดู
อืม อืม
แล้วก็ดูซิว่าเราไปที่ไหนกันมาบ้างอะที่นี่ไปจำไม่ได้จะได้ช่างมันเถอะจบ
อืม อืม
แล้ว คือคำถามก็คือแล้ว ยังไงต่อ อะไรบ้างมันอ่ะแล้วเราต้องการจะบอกอะไรคนดูแล้วยังไง
อืม
เรารักกันเราไปลองไปที่ไหนไม่รู้เราจำไม่ได้ <laughs> ก็เป็นเรื่องของแกสองคนแกจำได้แล้วคนดูอยากรู้ทำไมว่าจำได้ไม่ได้ ใช่ปะ
ให้ผ่านไหมคะ
เฮ้ย ยังอ่ะ
ยังอ่ะมากลับมาก่อนมามามา
ไปเติมรายละเอียดไปอีกอ่ะที่ไหน คือเล่นดีนะแต่เรื่องไม่ดำเนินเล่นดีแต่เรื่องไม่ดำเนินเลยอะ
อืม
พบกับพระเอกร้อยล้านที่ท่านจะได้พบกันการตีบทของเขา
ไม่แต่ถ้าใครคิดเรื่องใหม่ได้ก็เอามาเล่นกันอีกนะ
สังเกตว่าบทหนึ่งบททำไมสร้างได้ตั้งหลายเรื่องเออ
เออ คือเล่นให้เพื่อนรู้เลยว่าฉันคิดได้เยอะ
พร้อมนะ ห้าสี่สามสองไป
อยู่หรือเปล่า อยู่หรือเปล่า
ไม่รู้สิ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ข้ามบทขออีกทีหนึ่ง
หืม
เฮ้ย
โอ้โห
ขออีกที ขออีกทีอ่า
ขอโทษ โอเค
ดีแล้วเกือบดีแล้วดูท่าน่าจะดีนะยังไม่เห็นทั้งเรื่อง ดูท่าน่าจะดีพร้อมนะห้าสี่สามสองไป
อยู่หรือเปล่า อยู่หรือเปล่า
ค่ะ
ยังไงล่ะ
ไม่รู้ดิ
ที่ไหน
จำไม่ได้
ที่ไหน
บอกว่าจำไม่ได้
ทำไม
จำไม่ได้
ช่างเถอะ
ขอบคุณ ไปขอเล่นใหม่ทีได้ปะ
เออ
หนูลืมบทอะ
ทุกคนว่าไงบ้างงงว่า
งงอะ
ขอโทษไม่ได้พูด
งงข้ามบท
อืม
เออเขาฟังเวลาลืมบทอะสิ่งสำคัญที่สุดของการแสดงคือ the show must go on
อินโฟไว้
อืม
เราต้อง improvise เพราะว่าเรา เราไม่มีโอกาสขอโทษคนดูสมมติว่าหนูไปโชว์วันอาทิตย์อะ
ค่ะ
แล้วหนูเล่นผิดอะหนูมีสิทธิ์บอกคนดูว่าขอทำหลับตามองไม่เห็นแล้วขอเริ่มใหม่นะคะ คนดูเขาไม่หลับตาให้เราหรอกเออเราต้องปล่อยปล่อยไหลขออีกที
อินโฟไว้ไปเลย ขอโทษ
คอยที
อยู่หรือเปล่าค่ะ ยังไงล่ะ
โอ้โห
ไม่รู้สิ
แล้วยังไม่ค่อยแน่ใจเรื่องเท่าไหร่แต่พอเดา
ค่ะ
เออ
ได้
หนูหนูหนูสับสนตัวเองอยู่
อืม
ห้าสี่สามสองไป
อยู่หรือเปล่า
ค่ะ
อยู่หรือเปล่า
ค่ะ
ยังไงล่ะ
ไม่รู้ดิ
ที่ไหน
จำไม่ได้
ที่ไหน
จำไม่ได้
ที่ไหน
จำไม่ได้
ทำไม
ขอโทษ
ช่างเถอะ
ขอบคุณ
โอเคค่ะ
งง
เพื่อนว่าไง
เรื่องเป็นยังไงอ่ะเขาคุยอะไรกันอยู่หรือเปล่านี่คืออะไร
หนู หนูว่า
อะไรอยู่หรือเปล่า
ใช่ค่ะ
เหมือนว่าอยู่
แล้วก็
อยู่หรือเปล่า
แต่ตอนนี้ไม่รู้ว่าเขาเขาฟังอยากเลิกหรือว่าไม่อยากเลิก
เออหนูก็รู้สึกว่าหนู
อืม
เออ
แล้วหนูสับสน
แล้ว
ใช
ทำไม
แม่
่
กูไม่รู้
หนู
มันมันครูว่ามันจะออกแนวแบบ
ใช่ใช่
หนู
เหมือนจะประชดก็ไม่ใช่
เออ
ใช่เหมือนว่า
ที่ไหนนี่คืออะไรเออ
เหมือนพอหนูไปรับความรู้สึกเขาว่าหนูจะเศร้าแต่จริงๆแล้วหนูต้องเล่นให้มันไม่เศร้าแต่คือเหมือนเขาส่งมาให้หนูต้องเศร้าอะค่ะ
อ่ะ
แล้วหนูหนูหนูอินอินนะคะ
หนูต้องเลือกไงว่าสรุปแล้วว่าหนู
อืม
อยากจากเขาไปไหมหรือหนูรักเขาขอโทษเนี่ยคือแบบ
อืม
อย่าไปเลยนะฉันผิดไปแล้วหรือว่าจริงๆแล้วหนูคือแบบ
ขอโทษแบบเสแสร้ง
เออคือตอนเนี้ย
งงตัวเองกัน
ก็งง <laughs> งงการตีความว่าอะไรยังไง
เหมือนหนูไปกังวลกับบทด้วยแล้วก็เหมือนมันเลยสมาธิมันใช่ค่ะมันงง
ตีกันอยู่ในหัว เออเขาถึงไม่พอใจเราก็ถึงแบบเอองั้นก็ไม่ต้องคบกันเลยเคลี้ยงแหวนที่แบบเป็นแหวนมั่น
ค่ะ
ที่ต้องใส่ทั้งคู่อะไรอย่างงี้ใช่ป่ะตอนแรกคุณเข้าใจคุณนึกว่า เคนเดินเข้ามานึกว่าถ้าเป็นเรื่องนั้นนะคือมาหาแหวน สมมตินะ เขาฟ้ายังใส่อยู่หรือเปล่า
อืม
แต่บอกเขาฟ้าไม่ได้ใส่แล้ว อย่างเงี้ยแล้วเกิดเรื่องทะเลาะกันเนี้ยโอเคได้หรือแบบเปิดเรื่องมาด้วยกันที่เขาฟ้าคุยกับผู้ชายหรือเล่นไลน์กับผู้ชายบางคนอยู่ แล้วเคนเดินเข้ามาแล้วแบบเขาฟ้าก็รีบเก็บปกติอาจจะเหมือนของกระต่ายก็ได้
อืม
แล้วก็แต่เพิ่มรายละเอียดคือเติมแหวนเข้าไปว่าเคนก็แบบว่าเจ้าอุ้ย
นะ
อ้าว แล้วที่แหวนที่เราให้ใส่หายไปไหนอ่ะ
ยังไงอ่ะ ไม่รู้สึก
เนี่ยถึงจับได้ว่าแล้วก็หยิบโทรศัพท์มารู้อ้าวอ๋อ ที่แท้ไม่ใส่แหวนแล้วก็แอบคุยกับคนอื่นด้วย
ทำไม
เฮ้ยมันเกิดเหตุการณ์เนี่ยแหละแล้วแบบเคนถึงมี
อืม
moment ที่งั้นก็อย่าคบกันเลยเดินออกไปมันยังเป็น moment ที่แบบเข้าใจเรื่องมากกว่าเข้าใจป่ะตอนนี้มันแบบเหมือนพ่นบทใส่กันนะ
อยู่หรือเปล่า
แล้วจำบทไม่ได้ด้วย
เออ ใช่ตอนแรกเรื่อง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 แรกเล่นอะไรนะเรื่องแรกเล่นอะไร
แล้วหนู นี่เขาอะจับได้ว่าเขาไปอยู่กับผู้หญิง
จากเรื่องเขาอีกเรื่องที่สองคือรักกัน
นะ
เรื่องที่สามคือกลับมาทะเลาะกันอีก
อืม
แล้วก็สลับ A B
มันมีหลายภาค
หลายภาค
กันด้วยเลยงงหมด
อ่ะโอเคมา
เอาภาษานเถอะ
ล้อมวง อวสานนี่มันคือไตรภาคนี่คือเท่ากับแฮร์รี่พอตเตอร์เลยนะ